ติด เอาละครับจังหวะสวนกลับของพิโลกลูกนี้อบูบากาได้วิ่งแซงแล้วแซงแล้วจังหวะนี้ได้หลุดแล้วยิงจังหวะนี้เข้าไปเลยครับปากน้ำโพโดนยิงไปแล้วฮะ อาบูบาก้าครับเป็นผู้ทำประตูให้กับพิโลกเอฟซีขึ้นนำไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะโอ้โหเนี่ยแหละครับใช้ความไวให้เป็นประโยชน์ ได้ลูกทุ่มฮะ สินชัยทุ่มให้กับสุเมธีสุเมธีมาสุดเส้นแล้วจอดมาลูกนี้บายาโน่มงเข้าไปเรียบร้อยบายาโน่มงสวนไปฮะ ที่เสาแรกฮะพิโลกเอฟซีนำไปสองประตูต่อศูนย์นะ โอ้ ในจังหวะนี้อบูบาก้า ยิงลูกนี้โอ้โห เช็ดคานเข้าไปสวยงามมากฮะเนี่ยแหละครับใครบอกว่าอบูบาก้าไม่คม โอ้โห ผมขอถอนคำพูดนะยิงจังหวะนี้คมจริงๆฮะ ประตูนี้น่าจะเป็นประตู ต่อฝาโลงฮะ ออกชมบรรยากาศสดในสนามนะครับ